สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เช้านี้ก็มาเจอกับแม่น้องเกศินีเช่นเดิมค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้จะพาท่านผู้ชมสองคนแม่ลูกนะคะพาเข้าครัวนะคะวันนี้จะพามาเมนูน้ำพริกผัดหมูสับค่ะท่านผู้ชมกินกับข้าวร้อนๆนะคะก็อร่อยนะคะท่านผู้ชมค่ะต้องบอกต่อทีเดียวนะคะอร่อยแน่นอน อ่าวันนี้ก็จะมีวัตถุดิบพอสมควรอยู่ค่ะวัตถุดิบก็เดี๋ยวจะบอกเลยว่าจะมีอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชมคะวัตถุดิบอันที่หนึ่งก็จะต้องมีหนึ่งหมูสับเลยค่ะสับหมูไว้มากน้อยแค่ไหนตามใจชอบอันที่สอง มะเขือเทศหั่นซอยไว้นะคะท่านผู้ชมคะอันที่สามนี่ตะไคร้ซอยไว้ นะคะตะไคร้ต้นของเราซอยไว้เลยนะคะต่อไปเป็นกระเทียมแกะ เปลือกออกให้เรียบร้อยและ หอมแดงซอยไว้ค่ะท่านผู้ชมคะจากนั้นก็มีเครื่องปรุงค่ะท่านผู้ชมคะก็จะมีน้ำก็จะมีพริกป่นค่ะพริกป่นอย่างดีนะคะแล้วก็มีน้ำปลาอย่างดีค่ะอ่าแมคคาเรลค่ะ แมคคาเชฟค่ะแมคคาเชฟนะคะแล้วก็มีผงนัวค่ะแล้วมีน้ำตาลปี๊บค่ะท่านผู้ชมก็ปรุงรสจะมีประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะจากนั้นเดี๋ยวพระจะเดี๋ยวคุณแม่ก็จะพาท่านผู้ชมไปไปไปผัดกันเลยค่ะท่านผู้ชมไปตำก่อนนะคะแล้วก็ไปผัดค่ะ ขั้นตอนที่สองเราก็จะเอา กระเทียมหอมแดงแล้วก็ตะไคร้มาตำก่อนค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะนำมาตำก่อนนะคะให้ละเอียดท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวคุณแม่ตำให้ละเอียดก่อนนะคะ จากนั้นเราก็นำตะไคร้ใส่ลงไปในครกนะคะอันที่สองก็จะเป็นกระเทียมค่ะท่านผู้ชมกระเทียมใส่ลงไป ที่สามนี่เลยค่ะหอมแดงตำรวมกันให้ละเอียดนะคะท่านผู้ชมค่ะ ละเอียดขนาดไหนเดี๋ยวท่านผู้ชมก็จัดไปเลยค่ะท่านผู้ชมเอาสามอย่างนี้มาตำก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะ ตำให้ละเอียดเลยค่ะ เดี๋ยวให้ละเอียดก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะก็นำหมูสับมารวนค่ะ รวนใส่น้ำลงไปหน่อย ใส่น้ำลงไปนิดนึง อันนี้รวนหมูนะคะท่านผู้ชมคุณแม่ก็จะใส่น้ำไปนิดนึง พอรวนพอสุกแล้วเราก็เอาไปใส่ในครกตำรวมกับเครื่องค่ะท่านผู้ชม มันก็จะหอมเครื่องนะคะ เครื่องเทศของเราก็คือพวกตะไคร้หอมแดง แล้วก็กระเทียมค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปตำกันนะคะ ท่านผู้ชมเคยทำไหมคะ สูตรแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ถ้าใครไม่เคยก็ลองดูนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ลองดูนะ เดี๋ยวคุณแม่เติมน้ำนิดนึง เพื่อให้เขาหมูนุ่มนะคะ หมูนุ่ม หมูสับจะได้นุ่ม ตอนนี้ก็ต้องให้สุกนิดนึงนะคะ ท่านผู้ชม ตอนนี้กินอะไรก็ต้องคอยระวังนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ อย่ากินของดิบๆค่ะ ก็จะเสี่ยงอันตรายนิดนึง ใครกินได้ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ แต่ว่าคุณแม่ก็จะกลัวนิดนึงนะคะ ก็ทำให้มันสุกสักนิดนึง ก็จะโอเค ก็จะปลอดภัยกับตัวเรานะคะ ร่างกายของเรานะคะ ช่วงนี้เชื้อโรคเยอะค่ะ กินอะไรนิดอะไรหน่อยก็จะท้องร่วงนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้มันสุกซะก่อนนะคะ ท่านผู้ชม อ่า คุณแม่ก็ มารวนจนสุกนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ครกตำกับเครื่อง เอาหมูนี่แหละค่ะ ที่รวนนี่แหละค่ะ ลงครกนะคะ ที่ตำเมื่อกี้ที่คุณแม่ขั้นตอนครั้งที่หนึ่งก็คือเอาหอมกระเทียมแล้วก็ตะไคร้นะคะ ไปตำละเอียด แล้วก็จากนั้นเดี๋ยวเราใส่หมู หมูที่รวนเนี่ยค่ะ หมูที่รวนจนสุกนี่นะคะ โอเคแล้วค่ะ เดี๋ยวจะแข็งเกินไปนะคะ อ่ะก็ปิดแก๊ส เดี๋ยวเราก็จะใส่ครกตำลงไปนะคะ ท่านผู้ชม อ่ะ ใส่ครกตำค่ะท่านผู้ชม จากนั้นเมื่อเราตำหมูกับเครื่อง อ่า ต้น อ่า ต้นตะไคร้ทุกอย่างหอมแดงแล้วก็เอามาตำจนละเอียดแล้วนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้มะเขือเทศใส่ลงไปเลยค่ะ ท่านผู้ชม ตำรวมลงไปเลยนะคะ ท่านผู้ชมคะ แล้วก็ ใบมะกรูดนิดนึงนะคะ ตำรวมลงไปให้เขา กลิ่นระเหยออกมานะคะ ท่านผู้ชม เราก็ตำมะเขือเทศลงไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปผัดอีกรอบนึงนะคะ ผัดอีกแล้วเราก็เติมรสชาติ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป ใส่น้ำปลาลงไป ใส่ผงชูรสลงไป เจียวกระเทียมหอมให้หอมก่อนนะคะ ท่านผู้ชม เจียวกระเทียมหอม เอากระเทียมกับหอมแดงมาเจียวให้หอม แล้วเราก็เอาหมูลงไปผัด แล้วเราก็เติมเครื่อง ปรุงรสชาติแล้วแต่ ชอบรสชาติแบบไหน ก็จะได้รสเปรี้ยวหวานของจากมะเขือเทศนะคะ ท่านผู้ชม คุณแม่ก็จะใส่มะเขือเทศสองลูกค่ะ สองหรือว่าสามลูกก็ได้ค่ะ ท่านผู้ชม แล้วแต่ท่านผู้ชมชอบแบบไหน แต่คุณแม่ก็ใส่ไปแค่สองลูกใหญ่ๆนะคะ ท่านผู้ชม จะใส่กี่ลูกก็ได้นะคะ แล้วก็เราก็เอามาตำ จากนั้นเดี๋ยวเราก็นำไปผัด ก่อนจะผัดเราก็เจียวหัวหอม หอมแดงนะคะ ซอย แล้วก็กระเทียมสับให้เรียบร้อย แล้วเราก็ไปเจียว กับน้ำมันนะคะ ตำให้ละเอียด ตำให้มันเข้ากันนะคะแล้วเราก็ไปผัดเขาก็จะอร่อยนัวนะคะท่านผู้ชมจะจิ้มกับผักสดอะไรก็ได้ไม่ว่าเป็นผักกาดหินไม่ว่าจะเป็นมะเขือยาวไม่ว่าจะเป็นผักอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านผู้ชมชอบ จะต้มหรือว่าจะจะผักดิบก็ได้ผักดิบก็ล้างให้สะอาดซะก่อนแล้วเราก็นะมาจิ้มมากินหรือว่าใครไม่มีผักอะไรเลยเราก็เอามาคลุกข้าวร้อนๆกินก็อร่อยค่ะท่านผู้ชม ทำก็ไม่ยากอะไรนะคะ มีเครื่อง เยอะนิดหนึ่ง แต่ว่าเป็นสมุนไพรอะค่ะท่านผู้ชม โอเคนะคะท่านผู้ชม ก็เอาไว้เดี๋ยวเราคุณแม่ไปตั้งกระทะก่อนค่ะใส่ครกตำค่ะท่านผู้ชม เราก็จะเอามาเทใส่ครกอย่างนี้นะคะ เทใส่ครกลงไปเลย ตำกับเครื่อง ให้มันหอม ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก่อน แค่นี้ จากนั้นเราก็ เครื่องทั้งหมดแล้วเราก็เอาหมูมาตำค่ะท่านผู้ชม ตำเบาๆนะคะท่านผู้ชมจะตำแรงขนาดไหนก็ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็ตำลงไปคลุกกับเครื่องค่ะให้มันเข้ากับเนื้อหมู นะคะเอาเครื่องทุกอย่าง เอาหมูลงไปตำนะคะท่านผู้ชมค่ะ ตำ คุณแม่จะใส่ต่อไปค่ะท่านผู้ชม จากนั้นเราก็มาตั้งกระทะรอบที่สองค่ะท่านผู้ชมเทน้ำมันใส่ลงไปนะคะเมื่อกี้คุณแม่ไม่ได้บอกว่ามีน้ำมันด้วยนะคะลืมบอกไปเทน้ำมันเพื่อที่จะเอาเจียว เจียวหัวหอมสับกับกระเทียมเนี่ยค่ะท่านผู้ชมเอามาเจียวอีกหนึ่งรอบนะคะท่านผู้ชมค่ะเจียวให้เขาหอมนะคะ ไฟไม่ต้องแรงมาก ใส่น้ำมันหน่อย เจียวให้กระเทียมกับหัวหอมพอเหลืองนะคะแล้วเราก็ตักหมูที่ตำกับเครื่องเมื่อกี้เนี่ยค่ะเครื่องสมุนไพรนะคะแล้วเราก็มาผัดค่ะท่านผู้ชม อพอจะเหลืองแล้วนะคะท่านผู้ชมคะโอเคแล้วเดี๋ยวคุณแม่ก็จะตักในครกมาผัดค่ะท่านผู้ชม ที่เราตำไว้นะคะท่านผู้ชมค่ะเราก็ตักลงมาแบบนี้เลยค่ะ อืม ไฟอ่อนนิดนึง เราก็มาผัด ให้เขาหอมก็จะหอมกระเทียม หมูก็สุกแล้วเดี๋ยวเราก็จะเติมเครื่องนะคะปรุงรสชาติค่ะเดี๋ยวเราจะปรุงรสชาตินะคะท่านผู้ชม หอมค่ะทะลุจอได้ยิ่งดีเลยนะเนี่ยท่านผู้ชมจะได้กลิ่นด้วยท่านผู้ชมลองทำดูนะคะเมนูนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ ลองมาทำดู น้ำพริก ผัดหมูสับค่ะ ก็จะอร่อยดูอีกแบบหนึ่ง กินกับข้าวร้อนๆกินจิ้มกับข้าวเหนียวก็อร่อยค่ะท่านผู้ชม จิ้มกับข้าวเหนียวก็อร่อยค่ะ ผัดให้หอมนะคะ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะคะท่านผู้ชมคุณแม่ก็จะปรุงรสชาตินะคะท่านผู้ชมคะอันนี้ก็คือน้ำตาลปี๊บนะคะท่านผู้ชมก็จะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปใส่มากใส่น้อยขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมเลยค่ะ ชอบมากชอบน้อยใส่ลงไปก่อนแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อจะ ใส่น้ำปลาแมคคาเชฟลงไปนะคะนิดนึง เค็มค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ เติมด้วยพริกป่นค่ะท่านผู้ชม ใส่พริกป่นลงไปเลยนะคะพริกป่นอย่างดีนะคะ ไม่ออกต้องเท แม่ลืมเปิดข้างใน เทลงไปแบบนี้เลย เดี๋ยวจะกินไม่ได้เผ็ดๆ จากนั้นก็ผัดรวมค่ะท่านผู้ชม ถ้าไม่หวานเติมได้นะคะใช้น้ำตาลปี๊บแท้ค่ะ ของยี่ห้อรินนะคะท่านผู้ชม ก็น่ากินนะคะท่านผู้ชมค่ะดูสิค่ะ อืมน่าอร่อย จิ้ม ถ้าไม่เผ็ดก็ แล้วก็ใส่ผงนัวลงไปหน่อยค่ะท่านผู้ชม ถ้าใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะท่านผู้ชมค่ะ ผัดให้เข้ากันทุกอย่าง นะคะเดี๋ยวขออนุญาตเปิด ดูดกลิ่นหน่อยค่ะ หอมไหมคะน้องนุ่น
หอมหอมค่ะ
หอมมากเลยค่ะ จิ้มกับผักกินจิ้มกับข้าวเหนียวจะอร่อยนะเนี่ย โอ้ข้าวเหนียวร้อนๆแล้วมาจิ้มโอ้โหแซ่บ แซ่บอีหลีเด้อ ก็ต้องห่วงหลายเลยเนี่ยแซ่บหลายหลายแซ่บอีหลี นัวนัวนัว ขออนุญาตชิมก่อนเด้อ อืมหอมเครื่องเทศ อร่อย รสชาติ ออกเค็มไปนิดนึง หอมเครื่องเทศ หอมกระเทียมเจียวหอมแดง ตะไคร้นี่หอม สมุนไพรทั้งนั้นเลยค่ะท่านผู้ชม ถ้าอยากเผ็ดอีกก็ใส่อีกได้นะ อันนี้พริก พริกอย่างดีเลย เดี๋ยวมันจะเผ็ดเยอะคุณแม่จะกินเผ็ดไม่ไหวอะค่ะท่านผู้ชม ก็ใส่ลงไป หน่อยนึง แซ่บๆหน่อย ได้นัวๆ โอ้อย่าบอกใครเลยท่านผู้ชมจ๋าไม่ต้องบอกกล่าวเล่าสิบเลยอร่อยชัวร์แน่สูตรนี้ท่านผู้ชมจ๋าไปทำได้เลย ค่ะท่านผู้ชมจ๋า เดี๋ยวเราเอาใบมะกรูดมาโรยนิดนึงนะ มะกรูดมาโรยนิดนึง สีไป กดกด ก็โอเคเลยก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วค่ะ แม่ก็ดับไฟ เดี๋ยวคุณแม่ตักใส่ถ้วยก่อนค่ะท่านผู้ชม ก็โอเคเลยค่ะน้ำ น้ำพริกผัดหมูสับนะคะท่านผู้ชมค่ะในสูตรสไตล์ของแม่น้องเกศินีนะคะท่านผู้ชมถ้าท่านใดสามารถนำไปผัดนะนำไปปรุงสามารถเอาไปจิ้มกับข้าวเหนียวได้หรือว่าจะทำกินกับข้าวสวยร้อนๆก็ได้นะคะ วิธีการก็ไม่ยากนะคะซึ่งเราก็นำกระเทียมหัวหอมขอโทษนำกระเทียมหัวหอมแล้วก็ตะไคร้มาซอยซอยหั่นแล้วก็ตำลงไปนะคะจากนั้นเราก็เอาหมูไปรวนให้สุกก่อนนะคะแล้วเราก็เอาหมูที่สุกนั่นแหละมาใส่ครกตำแล้วจากนั้นพอตำละเอียดปั๊บเราก็ใส่มะเขือเทศนะคะใส่มะเขือเทศใส่ใบมะกรูดแล้วก็ ใส่ในครกตำลงไป ให้ตำให้ละเอียดทุกอย่างรวมกันหมดเลยจากนั้นเราก็มาตั้งกระทะครั้งที่สองนะคะเราก็เจียวกระเทียมหอมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็นำหมูในครกที่เราตำทั้งหมดรวมกันนั่นน่ะเอามาผัด นะคะแล้วก็ใส่น้ำล้างครกไปนิดนึงจากนั้นเราก็ใส่พริกป่นน้ำตาลปี๊บน้ำปลาผงชูรสแล้วก็ใบมะกรูดฉีกลงไปนิดหน่อยค่ะท่านผู้ชมค่ะขั้นตอนอันนี้คุณแม่บอกละเอียดเลยนะคะสามารถท่านผู้ชมสามารถนำไปทำแล้วก็ไปปรุงได้เลยค่ะท่านผู้ชมโดยที่ไม่ต้องเขียนอะไรรายละเอียดมากมายเพราะว่าคุณแม่บอกละเอียดแล้วสามารถนำไปทำได้เลยตามนี้ได้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คุณแม่และน้องเกศินีนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะท่านผู้ชม
더는 참을 수 없을 것 같아. 매번 거짓말로 흔들어 난 나를. 모든 게 다 상처로 남아. 이미 어긋나버린 너와 나. 하루하루 쌓여가고 있는 식어버린 내 맘. 이젠 내겐 이 자리는 없어. 돌이킬 수도 없어. 지쳐가나 봐 내가. Bye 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 leave me by. There's no reason why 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 reason why. 놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you still in my my mind in my mind. 흘렸었던 눈물이 이젠 아까워 견딜 수가 없는 걸. 이제 너는 내 안에 없어. 후회와 또 미련도 더는 없어. 사람들은 내게 말을 해 널 잊어버리라고. 넌 절대 좋은 남자가 아니래. 나만 모르고 있던 네 모습 바보 같았던 나. Bye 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 leave me by. There's no reason why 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 reason why. 놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you still in my my mind in my Mind.